สวัสดีเจ้ามนุษย์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับพี่ชิบะคนเดิมจ้า แล้วใครกระโดดมากับเราเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นแบบปิด UI กันนะครับทุกคนโอ้โหหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยจิบหายแล้ว อันนี้ว่ามีคนขอมาเอ้ยอุ้ยเฮ้ยใครมันบินวะน่ะ อุ้ยรีบกำจัดก่อนเลย อุ้ยมันบินเฉยเลยทุกคนดูดิดูดิ อุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยโหแล้วเราเลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เจ้ามนุษย์ขอยาหน่อยไม่รู้เหลือเลือดเท่าไหร่ เฮ้ยไซก้าเอามาโอเค เล่นโหมดนี้นี่ต้องบอกเลยว่าต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับเอากดปุ่มปุ่มผิดอีก โอ้โหข้อเสียอย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าจะกดปุ่มผิดใครวิ่งมา ได้ยินเสียงนะเพื่อน เอายิงกันแล้วโอเคได้บวกสามเดี๋ยวผมหาที่ปั๊มยาไปดูทุกคน ขอยาหน่อยโอเค เราไม่รู้นะครับว่าตัวนี้เราเหลือเลือดเท่าไหร่นะโหคือตอนปั๊มยาต้องมานั่งกดในกระเป๋าเอาอะวิ่งกันเต็มเลย เอาไงดีวะเนี่ยกี่คนวะเนี่ย แต่เมื่อกี้มันสามสี่ตี้นะอุ้ย อุ้ยเขาเห็นวะเขาได้ยินเสียงเรา เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วหูสองคนเลย ชิบหายแล้ว เฮ้ยผมกดผิดว่ะ เฮ้ยจะสับปืนซะหน่อยอ้า ใครวะเฮ้ย
Nope.
เอ้ากดผิด เฮ้ย อาร์ พี ซีซั่นใหม่ใกล้มาแล้วนะครับใครที่อยากจะเติม ยู ซี ล่วงหน้าเราขอแนะนำร้านบริการเติมเกม by Wizard Gaming นะครับแนะนำว่าให้เติมก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปรอเติมช่วง อาร์ พี เนี่ยอาจจะรอกันนานนะเนื่องจากว่าคิวเยอะนั่นเองและที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นต้อนรับ อาร์ พี ซีซั่นใหม่ด้วยกับแพ็กเกจราคาสุดคุ้มนะครับสามารถเติมได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจทาง ไลน์ หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ Shopping ก็มีให้บริการแล้วนะครับสามารถเติมเองได้เลยเติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับนึกจะเติมเกมนึกถึงบริการเติมเกม by Wizard Gaming Bootcamp มีกี่คนเนี่ย มารอบนี้เรา bootcamp โอ้โห รอบเลยครับโอ้โหแล้วโกดังสามยังมีอีกอิบหาแล้วอุ้ยลืมเก็บเกาะ โอ้ยสองคนเลยเหรอกี่คนวะเนี่ย โอ้โหสองคน ขอซ้ำก่อนครับบอกเลยเอาคิวไว้ก่อนเพื่อตาย ใครโดดมาวะ วันแมนโอ้โหแล้วมันรู้ด้วยนะ เฮ้ย ดักบันไดใช่ไหมผมรู้ โอ้โหแล้วคือตอนนี้เราโดนยิงไปแล้วด้วยครับทุกคน เราไม่รู้ว่าเราเหลือเลือดเท่าไหร่นี่แหละคือข้อเสียของการทำแบบนี้นะ ก็คือเราไม่รู้ว่าเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วประเด็นคือเราใช้ option ยากมากอ่ะต้องกดในกระเป๋าอ่ะผมไปหายาน้ำก่อนผมว่าเลือดผมมันไม่เต็มอยู่แล้วแหละตอนนี้อุ้ยมีคนว่ะชิบหายแล้ว คนเต็มเลยฮะตอนนี้ เอาคุณภาพอ่ะ โห เนี่ยอยู่ชั้นแน่ครับ อุ้ย อุ้ยหลังมาว้าว ขอซ้ำเอาคิวก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้โหไม่ตาย โอ้โหเหลือห้าเหลือประมาณสิบแล้วเราไม่รู้ว่าเราเหลือเลือดเท่าไหร่นะก็เลยวัดสุดไปเลยนะ มารอบนี้เดี๋ยวเราพาราไดซ์บ้างนะครับรอบที่แล้ว รอบก่อนหน้านี้ไปเมืองเดือดมาหมดละ รู้สึกช่วงนี้ก็คนเยอะทุกแบบนั่นแหละนะอุ้ยโอ้โหมีด้วยสองตี้เปล่า โอ้ลงกับเราด้วยครับชิบหายแล้วไง เฮ้ยมันเก็บพื้นมันเก็บพื้น อุ้ยไซก้าเฮ้ยไม่ใช่ ดี พี เอส ชิบหายแล้ว ยิงแบบคอเกตยังคงทำได้อยู่ <laughs> มนุษย์ไม่ได้หรอกครับฉันมองไม่เห็นเลือดตัวเองกับเพื่อนแต่ฉันจะพยายามนะ ข้างหลัง น่าจะบอดยิงกับคนอุ้ย flare gun เดี๋ยวนะ อุ้ยมีคนมาครับเดี๋ยวนะแล้วผมจะกดปืน flare gun ใช้ยังไงวะ เออผมก็ลืมไปแล้วว่าปุ่มปืนพกมันอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยมาแล้วอุ้ยสองคนเลย ยิงไม่ได้นี่มีคนมีคนอยู่ตรงเนี้ย ปั๊มยาเหรอเพื่อน เอาไปไหนแล้ว อุ้ยเอ้าโดนลัดเนี่ย คุณตี้ มีคนมาฝั่งนี้อีก โอ้โหไม่ตาย ไอ้นี่ร้านเราเฮ้ยเกือบเพื่อนเข้ามาพอดี รีเวนรีเวนไปแล้วโอ้โหกี่ตีไม่ได้อุ้ยไอ้ฝั่งนี้ก็มีนี่หว่าลืม ไอ้นี่หรือเปล่าร้านเราไม่ใช่เราเราไปร้านเขาน่าจะชุบกันเราหรือเปล่า เนี่ยไอ้คนเนี้ยเราร้านเขามาเขายิงใครไม่รู้ไว้ อ้าวแล้วฝั่งนู้นก็ยิงกันอีกอ้าวได้คิวเฉย โอ้โหยิงแบบพอยิงแบบธรรมดายิงไม่โดนเลยผมต้องยิงแบบคอเคสอ่ะอ้าวคุณภาพเหรอ โอ้เดี๋ยวจะโดนล้านว่ะซ้ำก่อนแล้วกัน มาแล้วมาแล้ว เนี่ยอยู่ข้างในเลยทุกคน เอ้าเฮ้ยทัดสะบัด เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ทัดสะบัดเอามีคนมาอีก มีใครมาโอ้ยบ้าเฮ้ยเกือบเกือบแล้ว เนี่ยอยู่เนี่ย เอาไปไหนวะ ดักกำแพงปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหาย เสียงมันอยู่กำแพงนะเมื่อกี้นี่ ว่าแล้วเชียว <laughs> ว่าเสียงก็อยู่ตรงกำแพง เขาก็ต้องดักอยู่นี่แหละโหถ้าเราวิ่งไปตรงๆก็คือโดนป่าแน่นอนนะฮะ คือจะผมจะบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าทัดสะบัดเนี่ยผมเจอสาเหตุแล้วนะทุกคนก็คือมันเป็นอาการจังหวะที่เราอ่ะใช้ปุ่มเดินใช่ไหมปุ่มเดินเราจะใช้ด้านซ้ายใช่ไหมครับนึกภาพออกไหมก็คือปกติเราใช้คุมควบคุมแบบที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นด้านซ้ายเป็นเดินด้านขวาเป็นหันจอแต่ทีเนี้ยไอ้ด้านซ้ายที่เป็นเดินอ่ะอยู่ๆมันก็กลายเป็นด้านขวาที่หันหน้าจอแทนทำให้ตอนเวลาเราโยกยิงอ่ะมันกลายเป็นหันหน้าจอแทนที่มันจะโยกเข้าใจปะโยกตัวละครเดินอ่ะมันกลายเป็นโยกหันหน้าจอไปแทนนั่นแหละครับมาเลยทัศบัตรอันนี้คืออาการเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะอ่ะ แล้วก็เนี่ยผมหมุนนิ้วโป้งซ้ายอยู่นะจอหันเห็นไหม อ่านะครับอ่าตอนนี้เอาเอานิ้วออกแล้วถึงจะหายอ่าโอเค แล้ววงนี่คือเราดูไม่ออกใช่ไหมเนี่ยคือเราต้องแบบต้องวัดใจว่าวงอยู่ไหนต้องดูแผนที่อย่างเดียวทุกคนคือเวลาวงมานี่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ และอย่างหนึ่งคือตอนเรา mark เนี่ยสมมติว่าผม mark ไปใช่ไหม มันก็บอกไม่ได้ <laughs> เราต้องวิ่งเข้าไปเองเว้ย โอ้อย่าหาทำนะเล่นเล่นปิด UI เนี่ยผมบอกเลย ไม่มีประโยชน์เลยนะเสียเปรียบอีกแล้วใช้ระเบิดก็ไม่ได้ด้วยนะถ้าจำปุ่มไอ้เลือกยาไม่ได้อะก็คือต้องมากดในกระเป๋าเหมือนผมนะเอามองจริงคือภาพมันสวยเว้ยแต่ว่าแค่นั้นเองมันไม่มีอย่างอื่นแล้วนะคือภาพแค่สวยอะแต่อย่างอื่นคือใช้งานไม่ได้เลยเพราะสุดท้ายต่อให้ภาพมันโล่งภาพมันคลีนใช่ไหมนิ้วมือซ้ายกับมือขวาเราอะมันก็บังหน้าจออยู่ดีเออมันก็มองเท่าเดิมอยู่ดีนะครับอันนี้อันนี้อันนี้จากความรู้สึกนะ สำคัญเลยก็คือเล่นลำบากขึ้นนี่แหละ airdrop อยู่นู่นโอเค เดี๋ยวเราไปเอา airdrop แล้วกันนะครับ เนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงที่พอภาพมัน clean น่ะสมมุติว่ามันจะมีงูหรือว่ามีคนแบบอยู่ใกล้ๆอ่ะ เราสามารถแบบกระโดดเช็คได้ง่ายกว่าเดิมนะคือมันไม่มี UI บังอ่ะทำให้แบบเวลามีอะไรขยับในหน้าจอเนี่ยเราเห็นเลยนะครับอันนี้อันนี้นี่คือข้อดีที่ผมรู้สึกได้นะนอกจากภาพสวยก็คือจังหวะที่มีคนขยับ อยู่ในนอกสายตาเราอ่ะ คือระยะที่เราไม่ได้โฟกัสอ่ะโอ้ยหนีไปนู่นสงสัยต้องได้ขับรถแล้วล่ะทุกคน แล้วคือประเด็นคืออะไรรู้ไหม จำปุ่มขับรถได้หรือเปล่าวะเนี่ย เวลาผมเล่น คนเดียวหรือเล่นกับสุ่มทีมไปเนี่ยผมจะขับรถประจำนะ ก็เลยจำได้นะนี่กดในตัดนี่ก็ยังตรงอยู่นะซ้ายขวาโอเคแต่ว่าถ้าเกิดไอ้นี่มันจะได้ไปนะอุ้ยโอ้โหมีคนดักยิงไหมเนี่ย ไม่ โอ้ คือโล่งมากเลยอะไม่เคยเล่นแบบ Sanhok แล้วภาพสวยเขียวขจีขนาดนี้นะ เออต้องเล่นแบบ no UI แบบนี้แหละเท่ดี เฮ้ยเดี๋ยวผมลงไม่ได้ทุกคนปุ่มลงรถอยู่ไหนวะอันนี้สับรถ ปุ่มลงรถมันต้องอยู่ ตรงไหนวะกดไม่ถูกอ้าวโอเคได้แล้วโห คือถ้ามีคนนี่ตายเลยนะ <laughs> คือหาปุ่มลงรถไม่เจออ่ะโอ้ เอ็ม เค ว่ะโอเคแต่เราไม่ได้ใช้ scope เลยอะละเกมเนี้ย คือผมกะว่า กะว่าแบบไม่ได้ใช้ scope ระยะไกลแล้วนะเกมนี้เพราะว่าเรากลัวกดสับ scope ไม่ทันนะ มันมันใช้ปุ่มเยอะไปหน่อย อ๋อ แล้วปุ่มนั้นเอ้ามีคนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังหาปุ่มโอเค auto โอ้โหลำบากว่ะอันนี้เจอจุดลำบากอีกแล้วนะทุกคนคือมันต้องกด single mode กับ auto mode ด้วยอ่ะถ้าเราไปเผลอกดผิดนี่จบเลยนะแล้วผมแบบเอาไว้ใกล้กับปุ่ม reload ด้วยไงอาจจะกดผิดได้นะ เห็นละ โดนตัวสองนัดอุ้ยอันนี้สวนเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตีนี้แต่ผมโยนระเบิดคืนไม่ได้ทำไงดี เขาก็น่าจะโยนไม่ถึงหรอกนะเพราะว่าเราอยู่สูงกว่าเฮ้ยแล้วเราจะกดระเบิดยังไงวะเนี่ย โอ้ลำบากตรงนี้แหละทุกคนใช้ระเบิดไม่ได้ อ้าวเขาเล่นระเบิดแล้ววะ แสดงว่าน่าจะอยู่เกินห้าสิบเมตรนะโยนไม่ถึงเรา น่าจะที่เดิมปะ วิ่งวิ่งมาแล้วเว้ย โอ้โหนี่มันเอาว่ะมันจะดันผมเลย วัดปะเนี่ยเพื่อน โหแล้ววงหนีด้วยนะ เฮ้ยเหมือนจะวัดว่ะคนนี้ ว่าแล้วเชียวคนนี้เหมือนจะวัดวันแมนเหมือนกันจะมาทำอะไรกับพี่หมีบาวแบบนี้ไม่ได้คือถ้าไม่ไม่เห็นขอบวงอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะว่าวงมันขยับอ่ะต้องกดแผนที่อย่างเดียวอ่ะเหลือกี่คนนี้เราก็ยังไม่รู้อ่ะสงสัยต้องเล่นขอบวงก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้าอุ๊ยโอ้โห คือถ้าเหลือคนเยอะแล้วเราไปกลางวงมีสิทธิ์โดนลุมนะ อันนี้คือเราไม่รู้ไม่มีใครนอนอยู่เนี่ยไหน งูแต่นอกใครขับรถอะไรมาวะน่ะ Nope. โห เอ็ม เค กระสุนหมดเร็วไวมาก แล้วช้าขนาดนี้ก็ยังยังจะ <laughs> ยังจะขับอีกเหรอเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เอายิงไม่ออก เฮ้ย โอ้โหยิงไม่ออก โอ้ยบ้าเกือบตายครับแล้วคือขอบวงมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยคือถ้าไม่กดแผนที่ก็ไม่รู้นะเนี่ย ผมไม่กล้าขับไปแล้ววะผมว่ากลัวมันจะหลายตี้วะ ไม่รู้เหลือกี่คนนะฮะตอนนี้ เรา ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะ ที่ผมไม่กล้าไปไม่ใช่อะไรครับคือไม่รู้จำนวนคนโอ้โหแล้ววงหนีไปอีกคือเราไม่รู้จำนวนคนว่าเหลือเท่าไหร่ไง โอเคยิงออโต้ ได้อยู่เอ้ยใครมา เอ้า ไอ้บ้าลืมปรับออโต้ กำ ชิบหายแล้วแล้ววงบีบแล้ว คือต้องไปพร้อมกับเขาอะ โอ้ยโอ้โหเพื่อนมันมา ชิบหายแล้วทุกคนเหลือเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยไม่รู้แล้วโอ้โหไม่รอดละวงบีบด้วยไอ้ผ้าเอ้ย ว้าว วัดประหลาดบดด เฮ้ยนอกวงนะเพื่อนเฮ้ยมันยิงสามชาทุกคน เราไม่เล่นด้วยครับเราจะเอาไก่ เราจะกินไก่มาสามชงสามชาไม่ได้หรอกครับ เอาแล้วเหลือกี่คนเนี่ยโอ้โหแล้ววงหนีไปดูอีกแล้วนะโอ้ยผมจะโดนงูฉกไปเนี่ยทุกคนเลือดเหลือเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ยว่าแล้วเชียว เห็นแล้วนะ อ้าวคนสุดท้าย <laughs> กินไก่ เย้ ในที่สุดกินไก่เฉยเลยว่ะ เย้ในที่สุดก็กินไก่ครับโอเคเล่นไม่นานมาก สามสี่ เกม ถือว่า ไม่เจ็บคอเท่าไหร่ครับวันนี้อย่าหาทำนะครับสำหรับการเล่น No UI แบบนี้เนี่ยคือนอกจากไม่มีประโยชน์แล้วนะประโยชน์น้อยแถมยัง สร้างความลำบากในการเล่นอีกนะมาดูกันเราได้กี่คิวเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตคิดว่าน่าจะ สิบห้าไหมถึงนะน่าจะถึงสิบห้าอยู่นะสิบเก้าโอ้โห คิวตอนไหนก็ไม่รู้นะสิบเก้าครับผมใช้อะไรเมอร์สุด เอ เค damage สองพันหกร้อย โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนพอแล้ววันนี้โชคดีมากที่ได้กินไก่เกมนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยในช่วง สามสี่ห้า วันนี้ผมจะไม่อยู่นะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะก็เจอกันใหม่อีกทีนึงอาทิตย์หน้าเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยละกันสวัสดีครับผม